ลองทายดูสิครับว่าในมือของผมเนี่ยคืออะไร นี่ก็คือถ่าน แล้วก็เป็นถ่านไม่ธรรมดาด้วยแหละครับ ส่วนจะไม่ธรรมดายังไง และทำไมจะต้องเป็นถ่านสีอย่างนี้ด้วย ไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ
อ่ะ เมื่อพูดถึงถ่าน คุณผู้ชมก็คงนึกถึงเจ้าถ่านก้อนสีดำๆแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ แต่ใครจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีถ่านแบบใหม่ที่ไร้กลิ่น ไร้ควันจะโอ้ยอะไรนะครับ ไม่มีกลิ่นยังไม่พอแถมไม่มีควันอีกต่างหาก เขาทำได้ยังไง เอ๊ะถ่านวิเศษหรือเปล่าครับเนี่ย
ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยก็คือถ่านจาก จากไม้ ทั่วไปธรรมชาติที่เรามีในประเทศนะฮะ และบางส่วนที่เราเอามาผสมก็จะเป็นพวกวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ซึ่งเขาก็จะนิยมเอาตัวนี้ ไปทดแทน ไอตัวไม้ที่หายากซึ่งจะนิยมกันในสมัยก่อน ก็คือไม้กงกลางหลักๆก็คือกะลามะพร้าวและกะลาปาล์ม
และเมื่อได้ส่วนผสมทั้งหมดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะนำมาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมาขึ้นรูปอัดแท่งให้ได้ขนาดตามที่ต้องการด้วยเครื่องนี้ครับ ซึ่งอันไหนแตกร้าวก็ต้องทำใหม่ ไม่ยอมให้ผ่านไปแบบไร้คุณภาพเป็นอันขาด หลังจากนั้นแท่งถ่านทั้งหมดก็จะถูกส่งเข้าตู้อบขนาดใหญ่ใบนี้ล่ะครับ ใช้ความร้อนไล่ความชื้นออกจากถ่าน และเมื่อผ่านการอบจนได้ที่แล้วถ่านก็จะถูกส่งเข้าห้องนี้เพื่อเตรียมพ่นสีต่อไป แต่ไม่รู้ว่าทำไมทำไมเขาถึงต้องพ่นสีด้วยล่ะครับ
สาเหตุของการเคลือบสีนั้นเราจะเน้นไปในตัวของที่ว่า ถ้าสินค้าตัวนี้อย่างสมมุติเช่นอย่างสินค้าที่ไปใช้เกี่ยวกับเรื่องสปา หรือในพิธีกรรมทางศาสนา การจับเนี่ยจะไม่เลอะมือ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการลมกำยาน บางบ้านเขาก็จะเอากำยานเนี่ยไปวางเลย เพื่อจะอบ ไม่ให้ไล่กลิ่นอับในบ้าน
แหมก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ากำยานคือไม้กฤษณาเป็นไม้หอมที่ใครๆก็รู้ว่าราคานั้นแพงแพงการจะนำมาใช้แต่ละทีก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปหน่อยละครับ ซึ่งถ่านชนิดนี้สามารถยืดเวลาการเผาไหม้ได้นานขึ้นจึงไม่เปลืองกำยาน และเหมาะที่จะนำไปใช้ปิ้งย่างในห้องแอร์หรือคอนโดได้อย่างไม่มีปัญหาทั้งเรื่องกลิ่นควันหรือขี้เถ้าฟุ้งกระจายปลอดภัยและประหยัดกว่าการใช้แอลกอฮอล์เหลวอีกด้วยล่ะครับ
ยกตัวอย่างอ่าไซส์ใหญ่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้หนึ่งหน่วยของเราก็คือหนึ่งก้อน กว่าจะหมดสองชั่วโมงครึ่งครับต่อหนึ่งก้อน แต่ถ้าเปรียบเทียบนะฮะตามสัดส่วนของขนาดอ่าขนาดของของแอลกอฮอล์ประมาณนี้มันจะได้ประมาณสิบห้านาทีแอลกอฮอล์มีกลิ่นแสบตานะฮะและหมดโดยเวลารวดเร็วหรือถ้าหกกระจายมาเนี่ยเป็นเชื้อรามเหมือนกับน้ำมันหกเลย แต่ตัวนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ควรใช้ให้ถูกที่ด้วยนะครับ เพราะการใช้เชื้อเพลิงแต่ละประเภท ตามการใช้งานที่แตกต่างกันไป จะช่วยประหยัดได้มากกว่า แม้ถ่านไร้ควันนี้จะมีข้อดีกว่าถ่านทั่วไป แต่หากนำไปใช้ในการหุงต้มขนาดใหญ่ หรือใช้แทนน้ำมันเตา คงจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ เห็นด้วยกับผมไหมล่ะครับ คุณผู้ชม
ถ่านก็คือพลังงานหมุนเวียนที่มาจากต้นไม้ ถึงแม้จะปลูกทดแทนได้ก็ตาม แต่จะดีกว่าไหมครับ หากเรารู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็จะช่วยยืดอายุของพลังงานหมุนเวียนให้มีใช้ในโลกของเราได้นานกว่าเดิมอีกด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน